ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม ครับมื้อนี้เฮามาได้สร้าง ของขวัญให้น้องส้มกับน้องหมูตุ๋นนะครับผมจุดชมวิว
ไปถ่าย
เฮาสิสร้างอาณาจักรให้เพิ่นใหม่นะครับผมนี่มื้อนี้นะครับ สร้างกำลังเฮ็ดงานกองแกงกองแกง ไปไปรับชมกันได้นะครับ
มันสีเฮีย เบิ่งบ่ต้องพ้น
นี่นะ เอาไป
เจ้าลองดื่มไปด้วยสาว ไปเออทำไมเว้ยเออ มา เอาที่มา ได้ยินใส่ไว้นี่เอามาใส่แล้วนี่
อย่าพลาดเด้ออย่าพลาดเด้อ
บอกแค่มายังไม่ใหญ่นะ เอาของไหนของไหนเอาของไหน อืม
มาประกบกันนะ
เออข้าวอยู่ให้แม่เสียมให้ตัวตัวเรา
บ่อยแบบ เอาอันนี้เอาอันนี้ <laughs> เอาเอา ม่วนบ่ ฮะ ม่วนบ่ ครับผม เฮาได้เฮ็ด สร้างจุดชมวิวให้น้องส้มใหม่นะครับผม คือให้เพิ่นออกมาสูดอากาศนะครับออกมาเล่นออกมาเบิ่งนกนะครับผม ออกหน้าต่างนะครับผม เฮาเฮ็ดออกหน้าต่างนะครับ เชื่อมกับเรือนเลยนะครับผมเฮาสิบ่เฮ็ดประตูนะครับผมเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดประตูประเที่ย เด็กน้อยมาหรือผู้ใดมาจะมาเปิดประตูนะครับพอมาเปิดประตูปึ๊บน้องส้มออกไปแท้นะครับเฮาบ่เฮ็ดประตูนะครับเฮ็ดออกหน้าต่างจังซี่เลยนะครับ ส่วนทางขึ้นฝั่งนั้นก็สิมีคอนโดนะครับผมพอขึ้นมาแล้วก็น้องส้มก็สิจ้อยลงมาโลดนะครับผม นี่แหละอันที่เฮาเฮ็ดนะครับ มาตรฐานแน่นหนาครับแต่คนยังออกบ่ได้นี่ นี่นะครับ เฮาบ่ได้ขังนะครับผม เฮ็ดแบบให้ เล่นอยู่ในเรือนแล้วก็แล่นออกมาข้างนอกได้นะครับผมเป็น แต่ว่าเฮาสิบ่เฮ็ดเป็นประตูเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้นะครับ จะบ่มีประตูนะครับผม ถ้าเราเฮ็ดประตูนี่ ปัญหาจะเกิดหลายนะครับประเที่ยผู้นั้นไปผู้นี้มานะครับมาเปิด มาเปิดประตูออกจั่งซี้หายนะครับผม เราเฮ็ด ตัดสินใจเลยเฮ็ดทะลุกับหน้าต่างเลยนะครับหน้าต่างเราเปิดไว้นะครับผม เพราะว่ามีกรงอยู่แล้วนะครับหน้าต่างเปิดไว้ก็บ่มีผู้ใดเข้าไปได้นะครับผม นี่แหละ ก็สิประมาณนี้นะครับอืม คือเราเฮ็ด เฮ็ดบ่ยากครับผม ก็ ของแพงนะครับ ตัวนี้ก็แพงนี่ตัวตาข่ายนี่แพง ม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งรู้สึกว่าม้วนหนึ่งเนี่ยพันสามกว่าบาทนะครับซื้อสองม้วน นะครับนี่ซื้อมาสองม้วนได้ซ้ำนี่แหละนี่ อืม ก็สิเป็นจุดชมวิวของเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิได้ออกมาเล่นจั่งซี้นะครับปกติเพิ่นสิได้อยู่แต่ในบ้านนะครับผม บัดนี้เพิ่นก็ออกมาเล่นจั่งซี้แล้วนะครับ <laughs> สบายนะครับผม มาลูกมา <laughs> เด็กน้อยสิได้มีหม้องเล่นหลายขึ้นนะครับ จะได้บ่เครียด เพื่อนไปหยังนั่น ปั๊บ นั่นแล้วนี่แหละครับทางเข้าบ้านเพิ่น เฮาสิเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าเฮามีตาข่ายรอบนอกอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพิ่นแล้วโอ้เท่เหรอวะ หืมเท่เหรอวะ ครับผม บัดนี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเราใช้งบเท่าใดในการสร้างนะครับผม แล้วเราเอามาแต่ไสนะครับ นี่แหละครับ ส่วนหนึ่งก็สิกำไรของเรานะครับผมแล้วก็เงินที่ คุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมที่ให้ค่าขนมน้องส้มนะครับซื้อขนมให้น้องส้มนะครับ ก็นี่แหละ เราก็ได้เอามาร่วมกันร่วมกันมาสร้างนะครับ มาสร้างห้องชมวิวสร้างอาณาจักรให้เพิ่นใหม่นะครับผม บัดนี้ส่วนค่าใช้จ่ายตัวนี้นั่นจะ ตัวตะไคร่แล้วก็เหล็กแล้วก็ค่าสร้างรวมๆแล้ว เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมเฮาใส่ใจไปเมื่อวานนี้นะครับทั้งค่าสร้างทั้งค่าซื้อของซื้อหยังนะครับซื้อเหล็ก ของกับของทางแพงอยู่นะครับผมก็นั่นละนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับ ก็นี่แหละครับที่กำไรที่เฮาได้มา แล้วก็คุณแม่ เอฟ ซี ให้ค่าขนมน้องส้มมานะครับเฮาก็เอามาเฮ็ด เป็นจุดชมวิวให้เพิ่นนะครับผมมาสร้างอาณาจักรให้เพิ่นใหม่เพิ่นสิได้หม้องเล่นหลายนะครับเล่นในบ้านแล้วก็ออกมาเล่นข้างนอกนะครับผมเพื่อบรรยากาศนะครับผม เอา ยังละวันนี้ <laughs> ครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบลาเพียงเท่านี้นะครับผมเอาเมียมันยังอีก มาเอาว่าเอาแล้ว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  เอาออกพี่เป็น นะครับ ก่อนหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องส้มนำแน่เด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ